สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ หรือว่าเพื่อนในกลุ่ม ที่รักทุกคน ตอนนี้เราอยู่สวนงามตาอินทผลัม ซึ่งเราจะพามาชมท้ายสวนเราที่ จะทำการจำหน่าย ประมาณวันที่สิบ กรกฎาคมนะครับ เพราะผสม ช่วงเดือน สอง ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับ ชุดนี้แต่ชุดนี้ก็จะเลยเป็นหนึ่งเดือน แต่ละแต่ละชุดจะไม่เท่ากันนะครับ เราจะเขียนไว้หมด แต่ใครที่จองไว้ก็จะเจอหลายๆรุ่นนะครับ รวมถึงทั้งบาฮี อันนี้ก็จะเป็นชุดของบาฮีนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นบาฮี ทางนี้ก็จะเป็นชุดของบาฮีนะครับ ชุดนี้ ชุดนี้ก็ผสมสิ้นเดือน ของเดือนสองนะครับ จะทานผลได้ อ่าประมาณวันที่หนึ่ง สิงหานะครับ ชุดนี้ที่จะออกไปประมาณสิบกว่ากิโลต้นนี้นะครับ อันนี้เราจะพามาดูจากชุด ของโคนิซี่ อันนี้เราทำการสลับกันไว้นะครับ อันนี้เป็นของโคนิซี่ ที่อยู่ทางนี้นะครับ อันนี้เป็นโคนิซี่ อันนี้ เราจะทำเป็นแถวไว้นะครับ แถวโคนิซี่ แถวบาฮี นะครับ